เห็ดตับเต่าบ้านเฮาเอิ้นเห็ดผึ่งทามแม่นบ่ครับ ผมว่าแม่น แม่นแหละพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่ทุกคนนะครับ จ่ากวางชาแนลพบพ้อกับพี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมา มื้อนี้เอาแกงเห็ด ตับเต่าพี่น้องครับ เห็ดตับเต่าบ้านเฮาเอิ้นเห็ดผึ่งทามแม่นบ่ครับ ผมว่าแม่น แม่นแหละพี่น้อง เห็ดตับเต่าเพิ่นพาเอิ้นกัน แต่ว่าบ้านเฮานี่สิเอิ้นเห็ดผึ่งทามครับพี่น้อง ออกอยู่ไสดีครับ โอ้ <laughs> ผักขาเด้พี่น้องนั่น ยอดผักขา ผมว่ามันสิออกอยู่น้ำมัน ปลาโยคาบ่ครับพี่น้อง อุ้ย <laughs> น้ำปลาโยคาเด้แท้ ผมว่าเคยเห็นอยู่ นั่น มีแต่น้ำหรือเปล่า นี่ บ้า เอา ว่ามันลืมสอนพี่น้อง นี่ เห็ดเผิ่งทามเห็ดตับเต่าว่าซั่น มามาพี่น้อง <laughs> กินแกงเห็ดนำกันกับจ่ากวางพี่น้องครับ แจ่วบักพริกผงพี่น้องครับบ่ทันมื้อนี้ กรุบกรุบคักกันครับ <laughs> จ่ากวางไปเก็บเองเด้อพี่น้องผักขาก็ได้ บ่ได้ ละเอียดละออปานใดครับ พอป้อมได้ก็ป้อมโลดเนาะพี่น้อง กรุบกรุบดีบ่ครับติ รสชาติคล้ายๆกับ เห็ดเผิ่งขม นะครับแต่บ่มันบ่ขมซื่อๆครับ ยำง่ายขนาดครับ <laughs> เอาผักขาให้เบิดก่อนเนาะ เมื่อนี้จ่ากวางมาอยู่ในสวนครับ ดำๆนั่นเป็นข้างหลังเนี่ยเป็นสูงๆเป็นข้างบวบเหลี่ยมพี่น้อง จ่ากวางมาลักกินเลยครับ <laughs> ทุกมื้อหน้าที่หายากละมั้งพี่น้อง เห็ดแบบนี้เนาะ เพิ่นขายอยู่ตลาดครับ เพิ่นขายจ่ากวางย่างไปพอพอดี ที่แรกก็ว่ามันเห็ดหยังพี่น้อง <laughs> คนว่าเห็ดตับเต่า ไปเสิร์ชหาเบิ่งนะครับ อ่านเบิ่งแล้ว <laughs> เป็นเห็ดเผิ่งทามพี่น้อง ผมเลยว่าแม่นนั่นล่ะ ข้าวเดียวพี่น้อง เข้าถุง <laughs> สดเอาสดเอาข้าวเดียว บะ สายเห็ดเผิ่ง <laughs> สายเห็ดเผิ่งทาม เห็ดตับเต่าว่าซั่นเพิ่นว่า เบิดพี่น้องครับ ซดแป๊บเดียว <laughs> เบิด แซ่บครับพี่น้อง จ่ากวางแกงเองนะครับ แกงเองเฮ็ดเองเบิดนะครับ มาลองแกงแบบบ้านๆ เฮานี่แหละเนาะ โดนละครับ จ่ากวางบ่ได้กินเห็ดประเภทนี้เนาะ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นพวกเห็ดละโงก บ่ซั้นก็สิเป็นเห็ดหยัง เห็ดฟางบ่ เห็ดเฟียงบ่พี่น้อง ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ทรงสิค่ำมืดแน่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้จ่ากวางมาค่ำแฮงเนาะ เทื่อสิลงจากเขาลงมาได้ มาเฮ็ดกับข้าว ก็เลยมามืดมาค่ำแน่ เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ รับชมคลิปของจ่ากวางทุกๆ มื้อนะครับ พบพ้อกันใหม่กับจ่ากวางชาแนลนะครับ จ่ากวางสิเอากับข้าวกับน้ำแบบใดนะครับ มาฝากพี่น้องอีก คลิปนี้ขอบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อครับ สวัสดีครับ
หนึ่งใบกับความหวังที่